น้องพี่เหรอ
เออมันต้องมีคนดูมวยอยู่แน่ๆเลยอะ
ทับสิบเอ็ดเอ้ยหยุดเลยหยุดหยุดปล่อยเมาส์ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
แป๊บนึง
อย่างแรกนะครับสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนนะฮะกรุณาอย่าซนนะฮะเพราะว่าเกือบทุกชิ้นในบอร์ดมันสามารถขยับได้นะครับคือหยิบมั่วแบบนี้มันก็จะทำให้บอร์ดเละนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะตั้งกฎนะครับสำหรับคนที่ซนนะฮะจะโดนค่าปรับห้าร้อยบาทนะฮะและคนที่แกล้งคนซน
꽃향기만 남기고 갔단다
ตั้งไว้ก่อนนะครับอย่าอย่าซนนะฮะเกมมันจะค่อนข้างฟรีพอสมควรเรามาอธิบาย spyfall ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วคนดูหลายๆคนตอนนี้รู้จักอยู่แล้วนะครับสำหรับเกม spyfall วิธีการเล่นเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะแจกการ์ดให้ทุกคนนะฮะซึ่งทุกคนจะได้รับรู้นะครับในเรื่องของสถานที่และอาชีพของตัวเองนะครับโดยสถานที่ที่มีในเกมทั้งหมดจะอยู่ตรงบอร์ดตรงกลางเลยอันนี้คือสถานที่ที่มีในเกมทั้งหมดนะครับตั้งแต่เครื่องบินนู่นนี่นี่นั่นโน่นนะครับทั้งหมดเลยในระหว่างการเล่นเนี่ยมันก็จะมีคนที่เป็น spy ซึ่งคนที่เป็น spy เนี่ยจะไม่รู้เลยครับว่าสถานที่คือสถานที่ไหนเพราะฉะนั้นแล้วจุดมุ่งหมายของ spy คือต้องถามและสืบให้ได้ว่าทุกคนอยู่ที่ไหนกันแน่โดยวิธีการเล่นจะเป็นการถามคำถามเช่นสถานที่ที่คุณอยู่มันมีต้นไม้ไหมสถานที่ที่คุณอยู่เย็นไหมอาชีพที่คุณทำเงินรายได้เยอะไหมอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลองมาดูว่าใส่นัวนะครับจะใช้คำถามอะไรมาถามกัน แล้วก็ทันทีที่เล่นเล่นเล่นไปถ้า spy รู้แล้วว่าเฮ้ยสถานที่มันคืออะไร spy สามารถยกมือเพื่อตอบคำถามได้เลยถ้า spy ตอบถูก spy จะชนะในเกมนั้นเราจะเล่นกันทั้งหมดสิบนาทีต่อหนึ่งเกมนะครับเดี๋ยวจะจับเวลาให้
แล้วตอนตอบคำถาม spy ต้องเป็นคนบอกว่าผมเป็น spy แล้วผมรู้แล้วอย่างนี้ปะ
ใช่ใช่ผมเป็น spy แล้วผมรู้แล้วว่าพวกคุณอยู่ที่ไหนกัน
ตอบผิดก็คือแพ้
ตอบผิด spy ก็คือคือแพ้
เสียห้าร้อยเลย
เรามีการพนันกันในเกมนี้ด้วยซึ่งเดี๋ยวเวลาตอนเริ่มเกมอ่ะเราจะแจกการ์ดให้ทุกคนนะครับอย่ายกการ์ดออกมานะเดี๋ยวเรื่องแจกการ์ดเดี๋ยวพี่เป็นคนแจกเองถ้าสมมุติว่าเราจบเกมแล้วเราต้องการโหวตเอ้ย spy ไม่โชว์ตัว spy คิดสถานที่ไม่ออกด้วยเราจะทำการโหวตกันว่าใครเป็น spy ให้ใช้ไอ้ลูกศรนิ้วเนี่ยไปวางไว้หน้าสีของคนที่เราคิดว่าใช่ถ้าสมมติผมคิดว่าพี่เอกผมไม่วางหน้าพี่เอกอ่าก็จะวางซ้อน
นี่คือการโหวต
กันอันนี้คือการโหวตไม่แน่ใจว่าเล่นเจ็ดคนจะมี spy ทั้งหมดกี่คนนะอันนี้ยังไม่แน่ใจ
เออไอ้ไอ้ไอ้เหรียญที่เป็นรูป spy เนี่ยคืออะไรในเหรียญเนี่ย
คือมันมันเหมือนเอาไว้โหวตอ่ะมันเหมือนเอาไว้ใช้อื่นๆอ่ะยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าประเด็นคือถ้าเราขยับอ่ะคนคนอื่นก็ขยับเหมือนกัน
มันหยิบตัวเองไม่ได้
ตอนนี้แจกการ์ดให้ทุกคนแล้วอ่าเห็นการ์ดในมือตัวเองไหมจะอยู่ด้านล่างอ่ากด double click เพื่อซูมนะครับกด double click เพื่อซูมอย่าอย่ายกการ์ดออกมานะ
อ่าคนที่เมาที่สุด ผมถามไปที่พี่เจมส์ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
จะเปิดใครเปิด
เฮ้ยแล้วใครมาเปิดโอ้ย
แพทแพทแพทเปิด
เก็บไว้ให้กูเก็บไว้เก็บไว้
พี่แล้วแล้วไอ้สีน้ำเงินอ่ะพี่
เฮ้ยแล้วใคร
มาเนี่ย
พี่ผมบอกเลยไอ้สีน้ำเงินอ่ะมันลากเหรียญผมไปตรงการ์ดนะเพราะผมจะเอาเหรียญคืนแม่งก็เปิดการ์ด ลากอยู่นั่นเลย
เหมือนจะเมานะ
อย่าโซนเอฟอย่าโซน
โอ้
อะไรไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน spy มีกี่คน spy มีกี่คนลงการ์ดที่หน้าสีตัวเองลงการ์ดที่หน้าสี
ตัวหน่อยครับ spy โชว์ตัวหน่อย
มี spy กี่คน
หน้าสีหรือบนสีพี่หน้าสีคือตรงไหนอ่ะ
เอ่อด้านล่างแล้วกันอ่ะตรงตรงที่เป็นตัวเลขเลขศูนย์นะ กรุณามึงอย่าเอาการ์ด spy ไปใส่หน้าคนอื่นนะแต่ว่ามี spy หนึ่งคนใช่ไหม
ไอ้เราการ์ดผมไปไหนวะ
ไอ้สีเขียวใครเนี่ยไม่ยอมลงมึงเป็น spy อ่ะเจมส์
ผมลงผมลงมาแล้วแล้วใครเอาการ์ดผมไปเนี่ย
ไหนไม่มีใครเอาไปไหนเลย
พีนี่แหละไม่ต้องเลยน้องพีเนี่ย
กูจะจดเรื่องปรับจริงจังแล้วนะ
เอาไว้ผมไม่ทันดูจริง
ปรับสีน้ำเงินก่อนเลยพี่มันโยนม้วยหมดเลย
ห้าร้อยมึงโดนแน่
ห้าร้อย
อ่าห้าร้อยนะกูจด
ไม่พี่เอางี้เรารีนะ
Five minutes later.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้รียัง
อันนี้รีอันนี้อันนี้รีนะรีนะ
อ่ะรีแล้วนะรีแล้วนะ
สีเขียวสีเขียวพี่มันแกล้งสีเขียว
อ่ะทุกคนทุกคนก่อนเริ่มเกมนะครับทุกคนพูดตามนะ
ครับ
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 ผมขอสัญญาว่า
แจกการ์ดเลยพี่
อ่ะมามามาแล้วจากการอีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่มเพิ่มในกฎนะครับเวลาถามคำถามห้ามโกหกโอเคไหม
คำถามห้ามโกหก
อ่ะเวลาตอบคำถามอ่ะห้ามโกหกแต่ว่าตอบแบบบ่ายเบี่ยงได้ตอบเออมันก็อย่างนั้นมันก็อย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าสมมติว่าเราอยู่บนเครื่องบินใช่ไหมเออเอออยู่ใต้น้ำครับห้ามโกหกห้ามพูดเท็จสมมติว่า
ตอบว่าไม่บอกได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับมาเดี๋ยวแจกการ์ดก่อนเลยนะฮะ
ครับผม
ให้น้องพีเป็นคนเริ่มก่อนนะฮะ
ผมถามไปที่คนที่หลอนที่สุดวันนี้ครับพี่เจมส์ครับ
ครับผมถามมาเลย
ที่ที่ที่พี่อยู่มีน้ำให้กินไหม
เฮ้ย
มี
นัวกูเฮ้ยไอ้เฮ้ยกรรมการแอบนัวกู
เออ
กินน้ำเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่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 
อะไรนะมีมีน้ำให้กินไหมเจมส์
มีครับมีมี
ไอ้เจมส์
โอเค
แน่นอน
เจมส์เหมือนจะรู้จริงนะเหมือนจะรู้จริงนะ
เหมือนจะรู้นะ
ผมถามพี่เอกดีกว่า
อ่ะถามกูมาเลย
สถานที่ที่พี่อยู่เนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิง ชื่อชื่อสถานที่ที่พี่อยู่อ่ะผู้ชายหรือผู้หญิง
โอ้มันก็ต้องผู้ชายปะวะฮะถามอย่างเงี้ยถูกปะอะไรทำมึงเอามึงไม่มี react อะไรเลยกูตอบเนี่ย
เอาละพี่เอกถามครับ
อ่าขอถามไปที่คนที่รู้สึกว่าจะพูดเยอะที่สุดแล้วนะตอนนี้ F F F
ครับพี่ครับ
F
ครับผมผมอยู่
สถานที่ F อยู่ตอนเนี้ย สีเยอะไหม
โห มันก็ไม่เยอะนะพี่แต่มันก็มีหลายสีอยู่อะ
ฮะไม่เยอะแต่มีหลายสีคืออะไรวะ
น้อยแต่มาก
อืมงั้นผมถามแพท
ครับผม
สถานที่ที่แพทอยู่อะร้อนไหม
ก็ร้อนนะ
ร้อนนะร้อน
ร้อน
อ่ะ
ร้อน
ร้อนโอเคมีร้อนมีน้ำอ่ะตาแพทตาแพท
เออหนูขอถามพี่ยูครับ
ครับ
สถานที่นี้นอนได้ไหม
นอนได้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 อืมนอนได้นอนได้ ถามถามน้องโปเต้ดีกว่า
นอนได้จริงเหรอวะไอ้เหี้ย
อาชีพของของน้องโปเต้เนี่ยคือได้เงินเดือนหรือจ่าย
อืม ก็ได้ทั้งสองอย่างนะพี่คือต้องจ่ายทั้งเงินเดือนก็ได้หรือว่าจ่ายก็ได้
อ๋อ
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ขอถามพี่เอกขอถามพี่เอก
ครับ
มืดไหมพี่
มืดไหมเหรอ
อืมมืดไหม
มันมันมันก็มืดอยู่อ่ะแต่แต่ มันก็เขาไปตอนมืดกันแหละ
เฮ้ย
โอ้แต่มากกว่านี้ไม่ได้แล้วไงถ้าพูดมากกว่านี้มันก็ไม่ได้แล้วไงตอนเนี้ยคือ spy กูว่ารู้แล้วที่ไหนตอนเนี้ย
เออ
รู้แล้ว
spy กูกูว่ากูก็รู้แล้วว่า
กูว่ากูว่า spy ยิ้มแล้วตอนนี้ spy ยิ้มแล้ว
เมื่อไหร่เมื่อไหร่มีคนถามผมมั่งอะ
เออถามน้องพีเลยแล้วกันอันนี้
เออเออเออ
ขอถามเลยนะว่า อาชีพที่น้องพีทำอยู่ตอนเนี้ย ต้องบินไหม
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 ไม่บินครับผมผมไม่บินครับเดินเดินเดินเลยผมผมเดิน
ไม่บินนะไม่บิน
ไม่บินนะ
ผมเดินไวด้วย
<laughs>
เดินไวด้วย
อ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เจอพี่เอกอ๋อพี่เอก
อะไรอ่ะ
พี่เอก
ไม่มองไม่ทันมีคนมองไม่ทัน
อ๋อมองไม่ทัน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 
แพตตี้ครับ
ครับผม
ที่ที่แพทอยู่เนี่ยข้างๆเนี่ยมีผู้ชายตัวเหม็นไหม
มี
เดี๋ยวหมายถึงในเกมหรือในจริงตอบดีๆถามดีๆต้องมี
อ๋อในจริงเหรอ
บทบาทดิบทบาทที่เราสวมบทบาท
อ๋อนึกว่าในจริง
มีบ้างก็อาบน้ำบ้างก็ไม่อาบน้ำ
ว้าว
ว้าว
ผมว่าผมได้ข้อมูล
กูทายเลยได้ไหมกูรู้แล้วใคร spy
เหมือนกันเหมือนกัน
กูทายเลยได้ไหมวะ น้องแพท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 ถามต่อน้องแพทถามต่อ
เอ่อน้องแพทถาม สีอะไรดีถามพี่เจมส์แสบตาปะ
โอ้ แสบแสบจัด
จบแล้วครับ
ครับผมพี่ยูครับ
ครับ
อันนี้มันมีจับเวลาไหมพี่
พี่จับอยู่ฮะพี่จับอยู่พี่จับอยู่
ใช่
จับอยู่กี่นาทีแล้ว
ใช่ใช่ตอนนี้ผ่านมาประมาณสี่ห้านาทีเองครับ
ฮะ
ถามเอฟดีกว่า
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเราไปปุ๊บเนี่ยเรามีโอกาสเจอใครมากที่สุดในกลุ่มพวกเรา
น่าจะเป็นพี่เราคนหนึ่งแหละแต่ไม่รู้พี่คนไหนนะ
ตอบเลยกูยกมือตอบเลยยกมือตอบเลย
เอาเดี๋ยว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 ผมถาม
ชัดแล้วเอฟ
ผมถามพี่ยูก่อนผมถามพี่ยูก่อน
เออเออเออ
ว่าไงเอฟอ่ะว่ามา
สถานที่เนี้ยเขาแต่งตัวกันไง
อุ้ยได้หลากหลายหลากหลายสไตล์เลยแล้วแล้วแต่
ใช่
อ่าอ่า
แล้วแต่เลยมีทั้งแบบเยอะแยะมากมายก่ายกองเออมีได้ทุกแบบเลย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ผม
ครับ
ไม่ใช่ผม
ถาม
โหวตเลยไหม
รอโหวตเลยไหม
ไม่รู้กูบวชแล้วตอนนี้กูบวชแล้ว
คิดว่าใครอ่ะถามน้องแพทดีกว่าเออสถานที่ที่น้องแพทอยู่เนี่ยเออกว้างไหมกว้างไหม
ครับผม
ครับ
กว้าง กว้างใหญ่
อืมกว้างใหญ่นะกว้างใหญ่นะ
กว้างใหญ่ แล้วมาชี้หนูทำไมอ่ะ
ถามไหมแพทแพตตี้ถามไหม
เอ้ยน้องน้องพีขโมยเหรียญผมไปเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อหนูเหรอเออ
อ๋อน้องแพทน้องแพท
หนูขอ
ผมไหนลูก
ถามพี่เอก
ไม่ใช่เหรอ
ว่ามา
เอาเงินไปเท่าไหร่
เอาเงินไปเท่าไหร่อ่ะคืออาชีพที่พี่ทำพี่ไม่ต้องเอาเงินไปดิพี่แค่แบบว่ารอแบบรอคนมาสั่งอย่างเดียวอ่ะ
สบาย
ก็เดี๋ยวให้คุณเอกสักหนึ่งคำถามแล้วกัน
อ่ะ เอฟ
<laughs> โดนจี้อ่ะโดนจี้
อืมสถานที่ที่ เอฟ แหมเข้าไปทำงานเนี่ยตรงเนี้ยคือ เอฟ เข้าไปทำงานหรือ เอฟ เข้าไปไปซื้อ
เดี๋ยวนะ
อยู่อยู่ซื้อวัด
ใช้ใช้คำว่าใช้บริการก็ได้มั้งแบบไปซื้อมัน
อ๋อเออเออ
ไป
มัน
โหแม่งก็ไม่แม่งก็ไม่
เออมัน
ไปใช้บริ
พอกันเลยนะ
ไปใช้บริการดีกว่า
เอาละครับหมดเวลานะฮะและโหวต
เดี๋ยวนะ เอา
spy กันครับว่าทุกคนคิดว่าใครคือ spy เอ้ยอย่าเพิ่งเอาการ์ดลงมาขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวใครเอากัน
และคนที่โดนโหวตมากที่สุดนะครับน้องแพทครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นหนูอ่ะ
เดี๋ยวใครโหวตแพท
เออ
นี่ไง
ทำไมถึงทุกคนสงสัยแพทล่ะผมสงสัยพี่เอฟนะเนี่ยพี่เอฟมั่วสุดจริง
เออ เออผม เออเอฟเนี่ย
น้องพีแต่น้องพีจิ้มอยู่ที่น้องแพท
เออไปด้วยได้ไหม
เอฟแปลกมากเลยเอฟแปลกมากเลย
พี่ไม่
ไม่ใช่ผมสีเหลือง
ไม่ใช่น้องพีสีเหลือง
ดู
เออ
ทำไมมาชี้หนูกัน
เออแพทเป็น
ก็
role อะไรอ่ะ
คือและเฉลยครับใครเป็น spy
หนูต้องเอาอะไรลงมาหรือเปล่า
ผมเป็น spy ครับ
ไม่ต้อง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 ให้ spy เอาการ์ดลงมาที่สีตัวเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ชี้ด้วย เอาแต้ม
ผมเป็น spy ครับ
เดี๋ยว
เอาแต้ม
เอ้า
เฮ้ยน้องพี่เหรอ
เอ้า
น้องพีเป็นเหรอ
ผมอ่ะมีข้อมูลนะแต่ผมไม่ชัวร์ว่า
โอ้ไหม
เอ้า
อะไรระหว่างคาสิโนกับไนท์คลับผมเลือกไปที่ไนท์คลับครับผมถูกไหมสถานที่
เฮ้ย
เอ้าถูก
ถูก
<laughs>
แล้วมันไม่ร้อนยังไงเนี่ย เวลาคนเยอะมันก็ร้อนอยู่แล้วป้าเบียดเบียดกันในในค่ะ
ไม่แล้วแพทก็ถาม
ไม่ไม่แล้ว
เอา
ว่าน้อง
แล้วเพชรบอกกว้าง
ไม่เปิดแอร์เหรอ
น้องได้ไหมคืออะไรอ่ะ
เพชรบอกกว้าง
ไหน
เปิด
มากมันคืออะไร
ขับมันไม่
แอร์
ไม่เราไม่ใช่
มันเปิดแอร์
เรา F F โรคอะไร F
พี่ในผับมันก็กว้างพี่ไม่เคยไปใช่ไหม
ผมไม่รู้เลยพี่
ในผับมันก็คือผับไม่ใช่หรอ
กว้างจริงเหรอ
มันก็กว้างดิ